โอเคครับบีนเดี๋ยว เราเคยเจอไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวทำเหมือนเดิมเลยนะคือให้คิดว่าเหมือนตัวเองอยู่ในห้องสอบให้ใช้ความรู้ในการทำข้อนี้ให้ดูว่าอะไรเป็นเหตุแล้วผลมันจะเป็นยังไง โอเคใช้เหตุใช้ผลกับมันโอเคเริ่ม
เขียนได้เลย ไม่ดีนะครับ จะประมาณเขียนนะครับ จะลง เขียนห้อง
<laughs> โอเคครับบีนคือพี่ก็บอกไปแล้วนะว่าให้ ทำเหมือนในข้อสอบอะแต่ว่าคือบรรทัดตรงเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นี่ ถูกไหม
ครับ
คือเข้าใจแหละว่าจะต้องการบอกพี่ว่าทำไมตรงนี้ถึงได้เท่ากับลบ f diff x แต่ว่าตรงเนี้ยคือเราก็รู้มันคือตอนแรกบีนอาจจะไม่รู้ถูกไหม ไม่รู้ก็เลยทำข้อนี้ไม่ได้ก็เลยเลือกข้อนี้มาแต่ว่าพอรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนให้คนอื่นเขาอ่านโอเคเรากำลังอยู่ในห้องสอบ โอเค อยู่ในห้องสอบคุณก็ต้องรู้เลยว่าตัวตรงเนี้ยมันจะเท่ากับตัวนี้แล้วเริ่มที่บรรทัดนี้เลยแล้วตรงเนี้ยอะไรต้องแทนค่าเขียนทำไมบอกใคร
บอกตัวเอง
บอกตัวเอง
ครับ
เอา
ก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะครับในห้องสอบก็น่าจะรู้แล้วมีแทนค่ามีแทนค่า ก็ไม่ต้องบอก
อืม อ่า diff เป็น diff เป็นไหม diff ชำนาญยัง
เป็นครับ
อันนี้ดูเฉลยจากไหน
จากคลิปอ่ะ
คลิปใครเฉลย
พี่บีนครับ
พี่บีนโอเค แล้วดูเข้าใจปะ
ใช่ครับ
เป็นไงพูดจารู้เรื่องนี้
ครับ
ครับ <laughs> อย่าลืมเน้น83ด้วยนะ โอเค ก็ วันนี้เบาๆไม่มีอะไรนะก็เอาแค่ยังมีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมที่ดู
ก็ อยากถามแบบว่าชำนาญในเรื่องการ diff การ integrate ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลองตั้งให้ diff ก็ได้ diff root ก็ได้ครับ รากที่3ของ x ลองดูดิ ของ x กำลังสอง บวกกับ1ส่วน root x
ในรูท
ไม่มานอก root เลยบวก1ส่วน root x แค่นี้พอ fx เท่ากับ หา f diff ไหม
อ่ะ
งานพี่ render เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คืออะไร2 ส่วน 3 ดิฟได้ตัวนี้ใช่ไหม
อืม
งานงอกฮะ diff ไม่เป็นครับ ครับ
อืม
diff ไม่เป็นครับคือรุ่น diff ไม่เป็น เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้า diff แล้วเนี่ย มันจะต้องตกกำลังลงมาก่อนก็เป็น2 ส่วน 3 x กำลังลบติดลบ1ส่วนอะไร
2 ส่วน 3 x กำลัง
1 ส่วน 2ครับ
1ส่วน 3ดิ2ส่วน 3 ลบกับ
2ส่วน 3ลบกับ3 ส่วน 3
3 ส่วน 3ต้องลบ1ส่วน 3ตัวนี้ต้องจัดรูปก่อนเป็น x กำลังลบ1ส่วน 2ใช่ไหม
อืม
แล้วก็
ลบ1 ส่วน 2
ลบ 1ส่วน 2 x กำลังลบ 3 ส่วน 2 เนี่ยต้องได้อย่างนี้ถึงจะถูกแต่ว่าแกยัง
x กำลังลบ 3 ส่วน 2
diff ยังไม่ชำนาญการ diff โอเคก็ต้องไปฝึก โอเคนะแต่ว่าฝึกจากโจทย์ก็ได้แต่พี่ต้องการว่าเฮ้ยมีเรื่องที่แกยังไม่รู้อีก โอเคอย่าคิดว่าส่งโจทย์กี่ข้อวันนี้
2ครับ
2ข้อ มันน้อยไปไหม น้อยไป โอเคเพิ่มอีกพัฒนาอีก ตอนนี้เรียนได้เกรดเฉลี่ยป่ะ
3.3ครับ
3.3อยากเข้าวิทย์วัดที่ไหน
ลาดกระบัง
ลาดกระบัง เป็นรุ่นน้องพี่เลยนะเนี่ย ในฐานะรุ่นพี่พี่ต้องการรุ่นน้องฉลาด โอเค จัดการให้ได้ซะเข้าใจ เดี๋ยวถ้าเกิดสอบติดจะรับน้องให้จะรับให้หนักเลย ใช้ทำท่า planking ด้วยอย่าเอาหำทิ่มพื้นเลย เอาคำได้อนุญาตให้แสดงอารมณ์ได้โอเคเยี่ยม มึงไม่ต้องอั้นอารมณ์เลยไม่ต้องอั้นอารมณ์เลยกัน โอเค ไปจัดการ เริ่มพัฒนาตัวเองนะเพิ่มปริมาณเข้าไปอีกเข้าใจป่ะเพราะมันยังน้อยไป นะครับเพราะถ้ามันน้อยไปปัญหามันจะถูกมองข้ามแล้วมันจะแก้ไม่ทันพอถึงเวลาเข้าใจเพราะไอ้แบบนี้ข้อสอบมีอยู่จริงอยู่แล้วให้เราดิ เข้าใจนะ เฮ้ย สัญญาที่มึงจะไปทำเพื่อใคร
ครับ ทำเพื่อตัวเอง
โอเคดีมากทำเพื่อตัวเองนะ ขอบคุณครับ